โอ้ยขอบคุณค่ะ โอ้ยเชื่อสวย
จากไหน
ว้าวสวยจังเลย สวย
ได้
สวย ดูพี่ลินน่ะพี่ลินก็ใส่ได้ตัวใหญ่เลย
ได้ ได้
อ่า ป้าดอีหล่าตรงนี้
ได้
สุดแถวมางามดิอีหล่าใส่ได้ไปนี่ ใส่ได้แล้วนี่ ว้าว ใส่ได้แล้วหนูใส่ไปไลฟ์สดไหม
ไปที่ไหน
เออ นึกว่าอะไรเขาเหยียบไปเหยียบมาอยู่เล็กหน่อยนี่
บ๊ายบาย แล้วมาสนุกกันอีกนะ
จ้าบ๊ายบาย บ๊ายบาย
หยิบหยิบ อืม
บ๊ายบายค่ะ ไหนยายยายลองใส่ให้สิใครใส่ได้มั่ง ยายลองใส่สิ
อืม
ไหม
อืม
ใส่ไหม หนูใส่ไหม
แม่
หนูใส่ไหม หนูใส่ไหมคะ
อืม
หนูใส่ดูไหมคะ หนูใส่ได้ไหมคะ
อืม
โอ้
น้องจุ๊บ
จุ๊บใครโอ้จุ๊บพี่เพโอ้ น้องจุ๊บพี่ น้องจุ๊บพี่ลิน จุ๊บใหม่สิลูกจุ๊บใหม่สิไหนจุ๊บยังไงจุ๊บแก้มสิไหนไหนพี่พลอยจุ๊บก่อนพี่พลอยจุ๊บแก้มก่อน
อืม อืม ไหน
รู้ไหม อืม
อืมอืม
น้องเพชรมาให้ยายใส่นี่ให้สวยลูกมาน้องเพชรใส่มาน้องเพชรมาเลย น้องเพชรมาเลยลูกมา เร็ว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  ไม่ยายจะใส่แล้วทีนี้ไม่มีใครใส่
ไหน
สวย
ไหน
เออสวย เอาหอมแก้มก่อนหอมแก้มพี่ลินก่อนหอมแก้มพี่ลินก่อน
ไหน
อืมอ่าหอมแก้มหอมแก้ม
อืม
หอมแก้ม
อืม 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 อืมไหนอืม อืม อืม
สวย จะเล่นผมไอ้ โอ้อย่าดึงนะอย่าดึงผมพี่นะ พี่เจ็บนะ เดี๋ยวพี่ร้องไห้นะ ขอโทษเลยใครดึงผมพี่อ่ะ อืมโทษ เออ เออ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 สวยค่ะสวยค่ะสวย สวย สวย มา
ยก พอสำเภา กอไก่
ใครโทรมาใครโทรมา อืม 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 อืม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  พี่เจ็บ พี่เจ็บนะ พี่เจ็บนะ อืมพี่เจ็บ
ยอหญิงนอหนูสอศาลา
พี่เจ็บนะเดี๋ยวใส่ก่อน ใส่ชุดก่อน
ลองมาทายกันสิ งองูถออยู่ตรงไหนเอ่ย
แขนอยู่ไหน
ขอขอไข่
เดี๋ยวใส่ดูก่อน
ลองดู
ไม่เศร้าดิ ไม่เศร้าดิหัวข่อยตำตู้เย็นพี่น้องเอ้ยข่อยวินมงข่อยว่ามันข่อยสิบ่ขึ้น เอาเดี๋ยวดูแขนก่อนดีลูกเนี่ยอย่าพึ่ง
ตอลอลิง
เอา
ลองหา
แขนอยู่ไหนอะ
จ้า เอ๊ะอยู่ตรงไหนเอ่ย
ใส่ได้ ใส่กระดุมก่อนมามาใส่กระดุมก่อน แขนสิหัก มาเอาไปออกแน่ ไปออกก่อนคุณยายเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว no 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 นี่นี่ยายใส่กระดุมให้ก่อน อ่ะไปโอเคเล่นได้ไปเล่น สวยสวยค่ะสวยนั่นสวยเหมือนน้องน้องน้องเพชรเห็นไหมน้องเพชรสวย เออสวย เออสวย โอ้หัวใจ หัวใจเยอะเลยแดงกิ่งคืนเลย ข่อยพับบอกคือเก่าหรอก น้องน้องน้องอุ้มน้องหน่อยอุ้มน้อง อุ้มน้อง เออน้องสวย อุ้มน้องสวย
เอ็ม โจจา โจจา
สวยไหมยายบี สวยไหม
เอาคืองามแต่
นี่
เอากูเลยเอาพอดีมันเกิดงามกว่านี้ตัวนั้น
ใส่ได้แล้วอ่ะ
เออ
เออ สวย
สวยมากเลย โอ้ no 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 อุ้ยสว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 ย
บีอยู่ตรงไหนเอ่ย
บีอยู่นี่ค่ะ